ผลิตภัณฑ์ผ้าทอ แปรรูปจากเส้นใยกัญชง เสื้อผ้า กระเป๋า สุดยอดไอเดีย เป็นการนำเส้นใยที่เป็นเอกลักษณ์ของชนเผ่า นำภูมิปัญญาการย้อมสีจากธรรมชาติ เข้ามาต่อยอดพัฒนาผ่านการออกแบบและดีไซน์ให้ดูทันสมัย สากล ผ้าทอผืนงาม ใส่สบาย สวยสดใส ถูกถักทอลงบนผืนผ้า ผ่านการออกแบบและดีไซน์ ผ่านฝีมือภายใต้แบรนด์ ปิยสีลา สวยล้ำสไตล์ ดีไซน์เก๋ เพื่อสู่การก้าวย่างสู่แฟชั่นในอนาคตของหญิงเอเชีย จากหัวใจและไอเดียคนไทย สนใจสั่งซื้อได้ที่ ปิยสีลา ตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ โทร ศูนย์ แปด หก ห้า สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สาม สี่ เพจ ปิยสีลา สนับสนุนโดยสำนักงานพาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง